ครับเรียนประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพผมชุติพงศ์พิภพภิญโญผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลจังหวัดระยองอำเภอบ้านค่ายปลวกแดงวังจันทร์วันนี้ขอหารือผ่านท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดังนี้ครับ เรื่องแรกหลังการรอคอยอย่างยาวนานของชาวมาบยางพรสะพานสี่กับถนนเจ็ดชั่วโคตรที่ทำชาวบ้านเดือดร้อนในการสัญจรมาหลายปีเร่งรัดยังไงไม่ได้ผลจะยกเลิกสัญญาหาผู้รับเหมาใหม่ก็ไม่ยอมทำปล่อยให้ชาวบ้านลำบากไม่จบไม่สิ้นในที่สุดหลังจากผมตั้งกระทู้ถามกระทรวงคมนาคมและรัฐมนตรีได้มาตอบกระทู้ในที่สุดหน่วยงานก็ได้มีมติให้มีกระบวนการยกเลิกสัญญาเดินหน้าหาผู้รับเหมาใหม่มาจบงานเสียทีต้องขอบคุณด้วยนะครับเรื่องที่สองขอให้แขวงทางหลวงระยองเพิ่มจุดกลับรถให้กับถนนหมายเลขสามสี่เจ็ดหนึ่งสายบางบุตรวังจันทร์บริเวณวัดเนินสว่างจนถึงทางซอยเข้าชาก ซอยชากเล็กบนเนื่องจากชาวบ้านแถวนั้นร้องเรียนว่าแต่เดิมมีจุดกลับรถแต่หลังการก่อสร้างต้องไปกลับรถไกลมากจะข้ามฟากทีต้องขับรถอ้อมสามกิโลเดี๋ยวจะเกิดการย้อนสอนจะอันตรายต่อประชาชนฝากเพิ่มจุดกลับรถด้วยนะครับเรื่องที่สามฝากถึงแขวงทางหลวงระยองเช่นกันถนนสายสามห้าเจ็ดสี่บ้านค่ายบ้านบึงตลอดทั้งเส้นมีปัญหาถนนพังและไฟดับทั้งสายเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งโดยเฉพาะบริเวณตำบลบางบุตรและตำบลหนองบัวฝากแก้ไขด้วยนะครับเรื่องที่สี่อันนี้ขอเป็นคลิปนะครับชาวบ้านรอบสนามฟุตซอลแห่งหนึ่งหลังห้างใหญ่ ซี เค พลาซ่าในอำเภอปลวกแดงมีปัญหาเรื่องเสียงดังจากกิจกรรมของสนามแห่งนั้นครับกลางวันแข่งฟุตซอลกลางคืนจัดคอนเสิร์ตชาวบ้านเดือดร้อนไม่ได้หลับไม่ได้นอนร้องเรียนไปทางอำเภอแล้วก็ยังดังอยู่ฝากด้วยนะครับ เรื่องที่ห้าผนังดาดคอนกรีตเลียบแม่น้ำระยองริมทางหลวงหมายเลขสามห้าเจ็ดห้าระยองบ้านค่ายที่ผมปรึกษาหารือในสภาไปคราวที่แล้วแต่ไม่มีความคืบหน้าอะไรเลยฝากหน่วยงานที่รับผิดชอบซ่อมแซมด้วยนะครับจะรอให้เสาไฟล้มทับคนตายก่อนถึงจะมาทำหรือไงเรื่องที่หกฝากถึงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอวังจันทร์ผมได้รับเรื่องร้องเรียนจากกลุ่มผู้ปลูกทุเรียนจังหวัดระยองถึงข้อกังวลต่อการขาดแคลนน้ำในช่วงเพาะปลูกว่าอยากให้การไฟฟ้าช่วยเร่งรัดเข้าตรวจสอบระบบเพื่อจ่ายไฟฟ้าของโรงสูบน้ำแห่งใหม่ที่อ่างเก็บน้ำประแสเนื่องจากเดิมมีกำหนดส่งน้ำในวันที่สิบมกราคมปีหน้าขาดแต่ยังไม่ได้รับการอนุมัติให้ปล่อยกระแสไฟฟ้าจึงทำให้ถูกเลื่อนการส่งน้ำออกไปเกษตรกรชาววังจันทร์จะไม่มีน้ำใช้เอานะครับแล้วเราจะไม่มีทุเรียนกินกันเรื่องสุดท้ายการกระจายอำนาจเป็นสิ่งสำคัญนะครับท่านประธานหากว่าเรากระจายอำนาจได้สำเร็จเรื่องเกือบทั้งหมดที่ผมพูดมาในการปรึกษาหารือท้องถิ่นจะจัดการได้ด้วยตัวเองเราจะได้เวลาของสภาไปทำเรื่องอื่นที่มีประโยชน์ต่อประชาชนมากขึ้นขอขอบคุณมากครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมคำพองเทพาคำผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลจากภาคอีสานนะครับ ปัญหาของตลาดน้อยเทศบาลนครอุบลราชธานีครับตอนนี้สำนักงานพุทธศาสนานะครับแจ้งให้เทศบาลนะครับไปชำระค่าเช่าล่วงหน้าเกือบร้อยล้านบาทนะครับเพื่อที่จะให้ดำเนินกิจการสาธารณะต่อเทศบาลนะครับมันไม่ใช่หน่วยมันไม่ใช่เอกชนที่จะไปหากำไรแต่ที่สำคัญคือผลกระทบกับพ่อค้าแม่ค้าซึ่ง ทำมาหากินที่บริเวณนั้นเป็นหลายช่วงอายุคนแล้วนะครับฝากรัฐมนตรีว่าการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีดูดู สำนักพุทธด้วยนะครับว่าไปทำตามระเบียบหรือเปล่านะครับคุณอรนุชผลพินโยนะครับคณะทำงานผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลชัยภูมินะครับบอกว่าพี่น้องชาวบ้านแท่น นะครับภูเขียวแล้วก็คอนสารร้องขอให้มีการยกเลิกนะครับถอนพรก ปฏิรูปที่ดินให้มีการเดินสำรวจออกโฉนดให้พี่น้องเกษตรกรให้เรียบร้อยนะครับขอบคุณครับท่านประธานอีกเรื่องนึงนะครับ ท่าน ที่ผ่านมานะครับต้นเดือนที่ผ่านมานี่ผมได้ไปบุญกุ้มข้าวใหญ่นะครับที่อำเภอสำโรง จังหวัดอุบลราชธานีนะครับงานเขาดีนะครับท่านท่านประธานครับกำนันตำบลสำโรงและผู้ใหญ่คิดแก้วคำชาติบอกว่าถนนทางเข้าที่ว่าการอำเภอเนี่ยมันแคบครับรถติดกลางทุ่งนะครับอยากให้เป็นสี่ช่องจราจรได้หรือไม่นะครับก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ดำเนินการครับสาธารณูปโภคเข้าโครงการบ้านมั่นคงของพี่น้องที่อยู่ที่จระแมอุบลนะครับแล้วก็นครอุบลนะครับรอสาธารณูปโภคนะครับถนนไฟฟ้าประปามานานแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะเมื่อไหร่จะทั้ง สามสี่ หน่วยงานนี้จะบูรณาการกันแล้วก็ทำให้กับพี่น้องด้วยนะครับ เรื่องของให้ตรวจสอบการดูดทรายที่แม่น้ำมูลแม่น้ำชีนะครับเพราะว่าตอนนี้นี่ นะครับ ไม่รู้ว่าลุกล้ำเข้าไปในออกจากนอกเขตสัมปทานหรือไม่ตลิ่งก็พังนะครับชาวบ้าน บริเวณนั้นก็ได้ผลกระทบนะครับถนนทางไปแหล่งท่องเที่ยวผามะนาวนะครับที่แมงมุด ที่แมงมุดนะครับโคกตะเคียนกาบเชิงนะครับเป็นลูกลังชาวบ้านเขานะครับนักท่องเที่ยวก็ได้รับความเดือดร้อนก็ทำเป็นลาดยางหรือคอนกรีตเสียนะครับ เจ้าหน้าที่ตะเวนป่านะครับอุทยานแห่งชาตินะครับเบี้ยเลี้ยงเดือนละ สองร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับท่านประธานขอสักวันละสองร้อยสี่สิบบาทบาทได้ไหมครับขอบคุณครับ
ท่านประธานที่เคารพผมณัฐวุฒิ บัวประทุมผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลคนจังหวัดอ่างทองครับท่านประธานครับวันนี้ผมขออนุญาตเป็นมวยแทนครับแล้วก็พูดแทนพี่น้องประชาชนทั้งประเทศในหลายประเด็นด้วยกันครับประเด็นที่หนึ่งครับเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับถนนทางหลวงหมายเลขสามหนึ่งเก้าหกครับเส้นทางระหว่างลพบุรีบ้านหมี่นะครับจากแยกสะพานหกถึงแยกโคกกระเทียมพื้นที่ตำบลทะเลชุบศรตำบลเขาพระงามอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีครับได้รับแจ้งว่ามีเรื่องของสะพานชำรุดไม่มีไฟส่องสว่างครับอยากจะฝากไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกระทรวงคมนาคมได้เร่งดำเนินการแก้ไขครับเรื่องที่สองครับเป็นปัญหาของพี่น้องประชาชนในจังหวัดพะเยาครับที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการสร้างฟาร์มเลี้ยงสุกรหรือฟาร์มหมูในสองพื้นที่ด้วยกันครับพื้นที่หนึ่งคือหมู่สิบสามตำบลดงเจงอำเภอภูกามยาวต่อยต่อกับตำบลตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาอีกพื้นที่หนึ่งคืออยู่ในตำบลห้วยแก้วอำเภอภูกามยาวจังหวัดพะเยาครับปรากฏว่าบางอันกำลังสร้างบางอันถูกระงับให้สร้างแต่ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตโดยเฉพาะน้ำที่ไหลลงร่องปอและแม่น้ำอิงซึ่งเป็นสายน้ำหลักของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพะเยาครับก็ขอให้ท่านประธานฝากไปยังกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสภาพแวดล้อมตลอดจนจังหวัดพะเยาได้เร่งดำเนินการแก้ไขด้วยครับเรื่องที่สามครับพี่น้องประชาชนผู้ประกอบการธุรกิจครับในพื้นที่ของเขตอำเภอเมืองครับจังหวัดแพร่ได้ร้องเรียนมาอย่างพรรคก้าวไกลครับให้พิจารณาการปรับแก้ผังเมืองครับและก็กรณีของสถาน บันเทิงหรือสถานบริการที่อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดแพร่ครับเนื่องจากว่าการกำหนดโซนนิ่งนั้นไปกำหนดที่พื้นที่อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่แต่สถานบันเทิงส่วนใหญ่นั้นเนี่ยอยู่ในพื้นที่เขตอำเภอเมืองครับซึ่งไม่สามารถเปิดและดำเนินการได้ครับจึงอยากฝากท่านประธานไปยังกระทรวงมหาดไทยครับได้เร่งปรับแก้เรื่องผังเมืองตลอดจนการกำหนดโซนนิ่งในพื้นที่ของอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ให้สอดคล้องกับการกระตุ้นเศรษฐกิจในปัจจุบันครับเรื่องที่สี่ครับเป็นเรื่องของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอ่างทองครับจากกรณีของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งสูงขึ้นเคยขึ้นไประดับหนึ่งของประเทศนะครับทางพรรคก้าวไกลจังหวัดอ่างทองได้ร้องเรียนมายังผู้ว่าราชการจังหวัดห้าประการด้วยกันครับหนึ่งคือเรื่องการวัดค่าสองคือเรื่องการเตือนภัยสามคือเรื่องของการดูแลกลุ่มเปราะบางสี่คือเรื่องการหาสาเหตุห้าคือเรื่องการป้องกันอยากฝากท่านประธานไปยังกระทรวงมหาดไทยและจังหวัดอ่างทองได้เริ่มดำเนินการแก้ไขด้วยครับและเรื่องที่หกเป็นประเด็นเรื่องของศูนย์เด็กเล็กครับทราบมาว่ามีการเบิกเงินรายหัวให้กับค่าอาหารเนี่ยนะครับถ้าเด็กน้อยกว่าสี่สิบคนได้สามสิบหกบาทแต่ถ้าเด็กมากกว่าสี่สิบคนเมื่อไหร่เหลือแค่ยี่สิบเจ็ดบาทต่อคนครับเรื่องนี้ต้องแก้ทั้งระเบียบกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงสาธารณสุขเพราะเกี่ยวข้องกับศูนย์เด็กเล็กทั้งประเทศฝากท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยครับขอบคุณครับ